สวัสดีค่ะ บทนี้นะคะเราจะเรียน Supergoal มัธยม สอง นะคะ unit สุดท้ายแล้วค่ะ unit ที่ สิบสอง นะคะ เราเรียกว่า the biggest and the best แปลว่าอะไรคะ ใหญ่ที่สุด และก็ดีที่สุดนะคะ เป็นขั้นสูงสุดนะคะ กลับมานะคะ ทีนี้เวลาเราเรียนนะคะ ถ้าขั้นมันจะมีขั้นเท่ากัน as as นะคะ ถ้าไม่เท่ากันก็ not as as หรือว่า not so as แต่พอขั้นกว่า ขั้นกว่าคือการที่มีมากกว่าหนึ่งเอ้ยไม่ใช่คือสองสิ่งเปรียบเทียบกันนะคะสองสิ่งหรือสองคนนะคะ เปรียบเทียบกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจะขั้นกว่าเราจะใช้คือเป็น adjective นะคะแล้วก็ตามด้วย er แล้วก็ตามด้วย than นะคะ แต่ถ้า adjective ตัวไหนมากกว่าสองพยางค์ขึ้นไป เช่น intelligent อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใช้ more ตามด้วย adjective ที่มากกว่าสองพยางค์ขึ้นไป แล้วก็ตามด้วย than นะคะ more than นะคะ more than นะคะ ถ้าเป็นอย่างเช่นบอกว่าในหนังสือของพวกเราไปโหลดชีตได้เลยนะคะ เอ่อ ถ้าบอกว่า Toby is smart Rover is smarter than Toby นะคะ หรือ Toby is intelligent intelligent Rex is more intelligent than Rover นั่นแปลว่าถ้าเป็นการเปรียบเทียบสองคน สวยกว่าเก่งกว่า taller more beautiful more expensive more intelligent more diligent than นะคะ ก็มีแค่นี้เองของม สอง ง่ายมาก บอกแล้วบทเรียนม สอง จะง่าย บทเรียนม สาม ต่างหากค่ะที่ขึ้นไปหน้ามือเป็นหลังมือเลย ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยง่ายมากๆนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นขั้น อันนี้คือขั้นอะไรคะ ขั้นกว่านะคะ แต่ถ้าเป็นขั้นสูงสุดนะคะ ถ้าเป็นขั้นสูงสุดนะคะ ก็จะเป็น adjective นะคะ ตามด้วย the น้องที่รักเห็น the เมื่อไหร่เป็นขั้นสูงสุดเมื่อนั้นนะคะ ถ้า adjective ธรรมดาคำสั้นๆก็ tallest fattest นะคะ the fat uh, fat fatter fattest นะคะ ต่อไปถ้าเป็นขั้นสูงสุดนะคะ ประเภทมากกว่าสองคำขึ้นไปก็เป็น the most นะคะ the most ตามด้วย adjective ที่มากกว่าสองคำขึ้นไป เช่น the most expensive นะคะ the most อะไรคะ the most beautiful นะคะ the most beautiful ใช้อะไรคะ ใช้ the นะคะ ใช้ the นะคะ อย่างเช่นดูในหนังสือนะคะ Rex is the smartest the smartest นะคะ ต่อไป Rex is the most Intelligent อะนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่คือขั้นสูงสุดนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ อีกคำหนึ่งวิธีการทำนะคะน้อง ก็คือเอาเอาเอ่อเอา adjective นะคะ เติม er เติม est แต่มีบางตัวเปลี่ยนรูปไปเลย เช่น good better best the best you are the best นะคะ คุณเก่งที่สุด bad worst worse worst ต้องมีเสียง st อยู่ในคอ worst เวลาที่ไปฝึกภาษาอังกฤษใหม่ๆ แล้วพูดกับอเมริกาแบบพูดกับฝรั่ง it's worst <laughs> ชัดเวอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเอาแค่ worst นะคะนิดเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบนะคะ จบแล้วค่ะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ขอไปดูวิธีการ อันนี้เป็นสูตรของพี่ทิพย์นะคะทำไว้ให้ในหนังสือของพวกเรานะคะ ในหน้าที่ สอง เราก็ไปดูนะคะ มีอะไรบ้างที่มักจะใช้กับ more ดูในข้อที่ หนึ่ง นะคะ more selfish selfish แปลว่าเห็นแก่ตัวนะคะ intelligent intelligent แปลว่าฉลาดนะคะ useful useful เป็นอะไรที่ลงท้ายด้วย ful ful มักจะใช้ more นะคะ useful inter interesting หรือ interesting นะคะ ส่วนถ้าลงท้ายด้วย y เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม er happy happier lovely lovelier clever cleverer นะคะ narrow ก็เป็น narrower were W ปากกลม เวลาอาจารย์สอน were W เขาจะปากกลมนะคะ ต่อมา adjective รูปที่เหมือนกัน เช่น hurt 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 นะคะ มักจะใช้ more นะคะ มักจะใช้ more more hurt นะคะ หรือ bore ที่เติม ed แปลว่ารู้สึกเบื่อนะคะ ก็ bore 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 ใส่ more เข้าไป bore more bore interesting ก็เหมือนกันนะคะ หรือเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ much more most little less least far มีเขียนได้สองแบบนะคะ farther กับ further นะคะ ถ้า farther เช่น uh, if I go any farther farther F A R H E R นะคะ F A R H E R ไม่ใช่ F A T นะคะ F A R H E R F U R T H E R นะคะ far farther farthest ตัวนั้นคือแบบว่าก่อนที่จะไปไกลมากกว่านี้ ก่อนที่จะพูดไปไกลมากกว่านี้ อันนี้ใช้ far farther farthest นะคะ เอิมนะคะ หรือระยะทางก็ได้นะคะ ก่อนที่จะนะคะ further any further นะคะ ถ้าพูดถึงไกล พูดไปไกลมากกว่านี้ใช้ any further แต่ถ้า far farther <laughs> farthest นะคะ ใช้กับระยะทางนะคะ นะคะ fur fur far further furthest ใช้กับกัน เหมือนกับก่อนจะไปไกลมากกว่านี้ อันนี้ใช้ further แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไกลนะคะ far farther farthest อันนี้คือระยะทางนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นการเปรียบเทียบ more than เราก็ใช้อะไรแทนคะ less than นะคะ less than แปลว่าน้อยกว่า sincere แปลว่าจริงใจนะคะ He is less sincere than you are นะคะ ใช้ you are he is you are นะคะ This shop is less crowded than crowd แปลว่าหนาแน่นหรือว่าแออัดนะคะ than that one that one แทน that shop จะไหมนามถ้ามีการใช้ทำไมคะ นามอะไรก็แล้วแต่ที่พูดซ้ำใช้ one นะคะ หรือ ones นะคะ ต่อไปเรามาหัดแต่งประโยคกันนะคะ แฟนของน้องชายฉันดีกว่าน้องสาวของฉัน โอ้โห แฟนของน้องชายฉันนะคะ จะพูดยังไงดีคะ แฟนของน้องชายฉันนะคะ แฟนของน้องชายฉัน เวลาน้องแต่งน้องแต่งยังไงดีคะ เวลาน้องแต่งน้องแต่งยังไงดีคะ เอาฉันขึ้นมาข้างหน้านะคะ ฉันขึ้นมาข้างหน้าก็กลายเป็น my เอา brother มาอยู่ตรงนี้ก็เป็น my brother ของวางไว้ตรงนี้นะคะ apostrophe s แล้วก็ girlfriend นะคะ แค่นี้เองนะคะ เป็น my brother's girlfriend ดีกว่า น้องจำไว้นะคะ good better than มันเป็น adjective มันก็คือ better than adjective อยู่ตามลำพังไม่ได้ ต้องอยู่กับ verb to be เพราะฉะนั้นคนเดียวใช้ is นะคะ is better than น้องสาวของฉัน ก็เป็น my sister หัดแต่งประโยคนะคะ แล้วน้องจะเก่งนะคะลูก เช่น ฉันสูงกว่าพี่ชายของฉันจะพูดว่าอย่างไรนะคะ ฉันสูงกว่าก็ I am taller than my brother อย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปนะคะคือการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนะคะ ขั้นสูงสุดก็ the คือการใช้ขั้นสูงสุด ทีนี้ลักษณะของขั้นสูงสุดดูอย่างไรดีคะถึงจะกลายเป็นขั้นสูงสุดนะคะ ขั้นสูงสุดก็คือหนูจะมีวิธีการดูนะคะ คือหนึ่งการใช้ in ค่ะ In นะคะตามด้วย สมมติว่า in the class แปลว่าที่สุดในห้อง in the family แปลว่าที่สุดในบ้าน in the house แปลว่าที่สุดในบ้าน in the country ที่สุดในประเทศนะคะ in the world ที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นพวกนี้ใช้ขั้นสูงสุดค่ะ เรามาดูนะคะ This shirt is the least expensive in the shop แปลว่าอะไรคะ เสื้อตัวนี้ถูกที่สุดละนะคะ ในร้านแห่งนี้ in the shop ขีดคำว่า in the shop ไว้ นะคะหรือว่า in my class in my class นะคะ in my class ก็ใช้ the most เหมือนกันนะคะ of all เป็นอีกเรื่องหนึ่ง of all นะคะ of all หรือ of all นะคะตัวนี้นะคะแปลว่ามากของทั้งหมด อะไรที่เป็นของทั้งหมดใช้ขั้นสูงสุดนะคะหรือ in town ก็ใช้ขั้นสูงสุด ยกเว้นหมายเหตุค่ะ หมายเหตุนะคะจำไว้เลยนะ ถ้ามีคำว่า than any other เมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่ข้างหน้าจะเป็นขั้นกว่าเท่านั้น ข้างหน้าจะเป็นขั้นกว่าเท่านั้น อันนี้ออกข้อสอบเข้าเตรียมอุดมนะคะ เช่น ถ้าเป็นขั้นสูงสุด เช่นน้องมีคนอยู่ในห้องอย่างนี้ตึ๊ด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 นะคะ อันนี้คือเก่งที่สุด สวยที่สุด เตี้ยที่สุด สูงที่สุด อะไรที่เป็นที่สุดในห้อง in class ใช้ขั้นสูงสุด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่ทิพย์เอาใหม่ พี่ทิพย์แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม พี่ทิพย์แบ่งเป็นตึ๊ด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 สมมุติว่าพี่ทิพย์บอกอันนี้ชุบชุบเหลือแค่สิ่งเนี้ย ตัวนี้กับตัวนี้ เป็นการเทียบระหว่างสองกลุ่ม ก็คือคนนี้กับคนที่เหลือทั้งหมด คนที่เหลือทั้งหมดใช้คำว่า than any other ถ้าอย่างนี้เมื่อไหร่แสดงว่าดีกว่าเก่งกว่า สวยกว่าหล่อกว่า สูงกว่า ขั้นกว่าเท่านั้น ถ้ามีคำว่า any other นะคะ any other เพราะฉะนั้นข้างหน้าต้องใช้ than เช่น ตุ้ม is taller than any other boy in my class ถึงแม้ว่าจะมีคำว่า in my class ก็เป็นขั้นสูงสุดนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะมีอันต่อไปนะคะ ก็มีคำว่า the most นะคะ คือขั้นสูงสุด the most นะคะ the most selfish the most intelligent the most difficult hard harder hardest slow slower slowest หรือว่า late later latest นะคะ อ่ะ โอเค